Все напоминает о тебе, я пока пуст. Смотрю на эти фото на стене, я, baby, ловлю груз.
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องหมวยเล็กเฮงๆนะคะ วันนี้เราก็มาเล่นสล็อตออนไลน์เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ค่าย พี จี slot กันก่อนเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเกม Lucky Neko นะคะ หรือว่าเกมแมวที่เรามาบ่อยๆ ที่ไม่มีเบื่อนะคะ เรามีทุน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าบาท หมุนเองก่อนนะคะ หมุนเองแล้วเราก็จะปรับ auto นะคะ จะปรับ bet นะคะ พูดผิด อ่า ไป bet ยี่สิบ auto สามสิบค่ะ เทอร์โบไปเลยจ้าจะได้ไม่ช้า อ่ะทุกคนก็ดูแบบ วันนี้เรามาเปลี่ยนตัวการ์ตูนหน่อยนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันนะ อ่า ไปกันต่อจ้า อุ้ยทำไมหมุนนานจัง มันชอบหมุนนานนะ บางครั้ง อาจจะเป็น อุ๊บ scatter เข้านะคะ แบบเร็วมาก มาเร็วไปเร็ว เขาบอกว่าช่วงนี้ bonus time คือแบบไม่รู้ว่า scatter จะเข้าเร็วขนาดนี้นะคะทุกคน อ่า ไปกันต่อ เพราะมันหมุนนานจังเลยอะ คูณหกแล้วนะคะตอนนี้ แต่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 ตอนนี้เราอยู่กันที่เว็บหกแปดเก้าโกนะคะทุกคน ใครมองหาเว็บนี้ก็ search เข้าไปเลยค่ะ แอดหกแปดเก้าโกนะ โอ้โห คูณเยอะมาก คูณยี่สิบแล้วจ้า เอาสิ อ่ะ คูณยี่สิบ เออ คูณ คูณนี่มาบ่อยแต่ว่ายังไม่แตกสักที เออ นี่สวยแม่ หนึ่งพันแปด เออ หนึ่งพันแปดไปดี เราจะเล่นหนึ่งเท่าของทุนก็พอนะ อันนี้มันก็เลยทุนเรามาแล้วนะคะทุกคน อ่า big win ไปจ้า หนึ่งกรบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดนะคะ โอ้โห คูณสวยมาก เจ็ดร้อย เออ นี่แหละ โอ้โห สามพันสองร้อยสี่สิบ ทุกคนมันเยอะมาก สามพันเก้าร้อยหกสิบ เลยนะ เกือบสี่พันนะ เยอะมาก อ่า คูณสามสิบสอง อีกหนึ่งที ขอเน้นๆหน่อยจ้า ไม่มานะคะ แต่ว่า อุ้ย ได้เยอะเนาะ scatter เข้าแบบปังมาก ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้หมดเราก็พอกันแล้วนะคะ แบบวันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึง เพราะว่ามันปังแล้วนะคะทุกคน อ่าร่มคูณสวยๆคูณสอง ถ้ารูปแบบรูปพัดรูปร่มมานะก็จะคูณสวยอยู่นะคะ อะไรวะคูณสวย ก็จะแตกสวยนะอ่ะตัววายแตกไปที เออ มาอีกจ้า นั่นแหละคูณสี่ไปเลย โอ้โหเจ็ดพันแล้วทุกคน ได้กำไรมาเยอะมาก ทุนจาก พันสอง ได้กำไรแล้วตอนนี้นะคะ พอแล้วอยากพอแล้ว เอาไปกันต่อก่อน เออนี่แหละ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะ ออโต้หมดเราก็จะพอกันนะคะ วันนี้มาเร็วไปเลยนิดนึง อย่าลืมนะคะ มองหาเวฟดีๆนะคะ เวฟหกแปดเก้าโกนะคะทุกคน นะคะ <laughs> ตอนนี้ออโต้เหลือสิบแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายขอแบบสวยๆหน่อยเนาะ อ่ะสวยนะ ถ้าคูณมาจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ไม่มาก็สวยแล้ว สวยเหมือนคนพูด อ่า พอดีเลย ได้เจ็ดพันสองกำไร กำไรมาประมาณ หกพัน เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Pick and choose different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not built for you. Yeah. Bob the Builder broke my heart, told me I need fixing. Said that I'm just nuts and bolts, lot of parts were missing. Curvy like a curve.